สวัสดีครับ ผมโจ๊กนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมาได้ไปร้านที่ร้าน เอ่อ Outdoor Botanica นะฮะ นี่ไปตามหาอันนี้ สุดท้ายก็ได้มาแล้วนะฮะ นี่ ของพี่เรนะครับ เรร่อน มาเปิดกันเลย อย่างแรก เป็นหมวก มีล็อกนะฮะ อืม ไซส์ดี ไซส์เป๊ะ เดี๋ยวนี้ได้ใส่ไปเลย แล้วก็ จริงๆตัวหมวกมีแถมอันนี้มาให้นะฮะ แต่ผมไม่ชอบก็เลย สั่งซื้อเพิ่ม จริงๆอยากได้สีอื่น แต่ไม่มี ของหมด ของหมดเร็วมาก ก็เลยได้เป็นแบบใสแบบนี้ แบบสามกระดุม นี่ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มีแถมแว่นให้ด้วย เป็นโปรโมชั่นนะฮะ แถมแว่นลองใส่ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง ใส่แว่นแล้ว จะประมาณนี้หรือเปล่า ได้ไหม ได้ใจราคาดี โอ้ยประเด็นคือ มีคำว่าเร่ร่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ มีสกรีนเร่ร่อนด้วย สุดยอด นี่ก็เร่ร่อน เลิศ ยอดเยี่ยมมาก ภายในโอเค มีคำว่าเร่ร่อนให้ด้วย ของแท้ รับจากมือพี่เรครับ แล้วก็ไหนๆแล้วก็ ไปแล้วก็ต้องครบ ก็เลย จัดเสื้อ เรรอนแบบเป็นรูปพี่เร มานะฮะแล้วก็ ให้พี่เร เซ็นตรงนี้ให้ ไม่พอครับ ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ใส่หรือไม่ใส่ไม่รู้ครับ อย่างน้อยมีคุณค่าทางจิตใจผมแน่นอน อันนี้เป็นตัวสีฟ้า แล้วก็อันนี้ เป็นตัวสีขาวนะครับ ใส่หรือไม่ใส่ไม่รู้นะครับ นี่ลายเซ็นพี่เร เป็นที่ระลึก จาก Rubber Killer นะครับ โอเค เดี๋ยวไปข้างนอกก่อน